หลายคนอาจคิดว่าอาหารเช้าเป็นแค่เรื่องเติมพลังให้ร่างกาย แต่รู้หรือไม่ว่าเพียงแค่คุณเลือกผิด อาจทำให้สมองคุณทำงานได้ไม่เต็มที่และเสี่ยงต่อการลืมง่ายขึ้นทุกวันโดยไม่รู้ตัว ฉันเคยเห็นคุณตาข้างบ้านที่เมื่อก่อนพูดเก่งจำแม่น แต่พักหลังเริ่มลืมเรื่องง่ายๆ เช่นลืมปิดเตา ลืมว่ากินข้าวหรือยัง ทั้งที่ร่างกายยังแข็งแรง เพียงแต่เมนูเช้าของเขามีแต่น้ำตาลและแป้งขัดสี ถ้าวันนี้คุณได้รู้ว่ามีอาหารเช้าบางอย่างที่ช่วยให้สมองแจ่มใสและยังลดความเสี่ยงโรคความจำเสื่อมได้จริง คุณจะอยากเปลี่ยนมื้อเช้าของตัวเองหรือไม่ วันนี้เราจะได้คุยกับคุณหมอผู้ที่ดูแลผู้สูงวัยมานานกว่า ยี่สิบ ปีท่านไม่ได้แค่รักษาโรค แต่ยังให้ความรู้เรื่องโภชนาการและการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันกับครอบครัวมากมาย คุณหมอเคยเห็นทั้งคนที่สุขภาพดีขึ้นเพราะแค่เปลี่ยนอาหารเช้า และคนที่ปล่อยให้ตัวเองลืมไปทีละนิด โดยไม่รู้ว่าทำไม วันนี้เราจะได้ฟังจากคุณหมอว่าจริง ๆ แล้ว อาหารเช้ามีผลกับสมองมากแค่ไหน และจะเริ่มเปลี่ยนจากตรงไหนได้บ้าง ถ้าคุณกำลังมองหาทางดูแลความจำของตัวเองหรือคนในบ้าน คลิปนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณตามหามานานก็ได้ ฉันอยากเล่าเรื่องของคุณยายบัวอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี เมื่อก่อนเป็นคนร่าเริงจำรายละเอียดเก่งมาก แต่พักหลังลูกๆสังเกตว่ายายเริ่มลืมนัดลืมชื่อเพื่อนบ้าน และบางทีก็พูดซ้ำเรื่องเดิมๆ โดยไม่รู้ตัว ครอบครัวเริ่มกังวลเลย พายายไปตรวจสุขภาพทุกอย่าง ผลออกมาก็ไม่มีโรคอะไรชัดเจน หมอบอกว่าส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะสมองไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ โดยเฉพาะในช่วงเช้าซึ่งเป็นเวลาสำคัญของการทำงานของสมอง ลูกสาวของยายเลยเริ่มเปลี่ยนมื้อเช้าใหม่ ทำข้าวโอ๊ต ไข่ต้ม ใส่ปลาย่างกับผักลวกง่ายๆให้กินทุกวัน ผ่านไปแค่สองเดือน ยายเริ่มจำวันนัดได้เอง พูดเรื่องเก่าๆได้ชัดขึ้น และกลับมายิ้มง่ายเหมือนเดิม หลายคนกินไข่ต้มเพราะมันง่าย อิ่มนาน และไม่ยุ่งยาก แต่คุณรู้ไหมว่าไข่ธรรมดานี่แหละ มีสารอาหารที่สมองของเราขาดไม่ได้ โดยเฉพาะในวัยที่เริ่มหลงลืมง่าย
ไข่ โดยเฉพาะไข่แดง มีสารชื่อว่าโคลีน ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างสารสื่อประสาทในสมอง ที่เรียกว่าอะเซทิลโคลีน เจ้าสารนี้มีหน้าที่ช่วยให้เซลล์ประสาทสื่อสารกันได้ดีขึ้น ทำให้เราจำเรื่องต่างๆ ได้แม่นขึ้น โคลีนยังช่วยชะลอการเสื่อมของสมอง โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ร่างกายเริ่มสร้างสารสื่อประสาทได้น้อยลงเรื่อยๆ
ฉันนึกถึงคุณตาท่านหนึ่งในหมู่บ้าน เขาเคยลืมแม้แต่ชื่อของหลานสาวตัวเอง แต่พอลูกชายเริ่มเปลี่ยนอาหารเช้าให้เป็นไข่ต้มหนึ่งฟองทุกวัน พร้อมข้าวกล้องกับผักนึ่งง่ายๆผ่านไปเดือนเดียว เขากลับมาจำชื่อลูกหลานได้อีกครั้ง และยังช่วยเล่าเรื่องในอดีตให้เด็กๆฟังได้อย่างชัดเจน
หลายคนกลัวว่าไข่แดงจะทำให้คอเลสเตอรอลสูง แต่จริงๆ แล้วถ้ากินในปริมาณพอเหมาะ เช่น สัปดาห์ละ สาม สี่ ฟอง ร่างกายจะได้ประโยชน์มากกว่าความเสี่ยง โดยเฉพาะเมื่อกินคู่กับผักใบเขียว และหลีกเลี่ยงการทอด ก็ยิ่งดีต่อหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย
บางคนอาจไม่คุ้นเคยกับการกินไข่ตอนเช้า แต่ถ้าได้ลองเริ่มก็จะรู้ว่ามันทำง่าย กินง่าย และดีต่อสมองจริงๆ ลองต้มไข่ไว้ล่วงหน้าในตอนเย็น แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นเช้ามาแค่อุ่นกินกับผักหรือข้าวกล้องก็พอ ถ้าคุณอยากเริ่มดูแลความจำของตัวเอง หรือคนในบ้าน ลองเริ่มง่ายๆ แค่พรุ่งนี้ต้มไข่ให้ตัวเองหนึ่งฟอง แล้วเขียนบันทึกดูว่าวันนั้นคุณจำเรื่องต่างๆ ได้ดีแค่ไหน เริ่มจากเล็กๆ แบบนี้ก็อาจเปลี่ยนอนาคตของสมองคุณได้ทั้งชีวิต มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่า พอตื่นมาแล้วหัวมึนมองอะไรก็เบลอๆจนกระทั่งลองเปลี่ยนมื้อเช้าเป็นข้าวโอ๊ตเพราะเพื่อนแนะนำบอกว่ามันช่วยให้สมองตื่นแบบนุ่มๆไม่พุ่งแล้วก็ดิ่งแบบที่เกิดจากกาแฟหรือขนมปังขาว
ข้าวโอ๊ตเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หมายความว่ามันปล่อยพลังงานช้า ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ สมองจึงได้รับพลังต่อเนื่องไม่สะดุด ที่สำคัญคือยังมีไฟเบอร์ วิตามิน บี และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบในสมอง ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคความจำเสื่อม
ฉันเคยเห็นคุณยายท่านหนึ่งในศูนย์ผู้สูงอายุ ที่ก่อนหน้านั้นชอบกินข้าวเหนียวกับหมูปิ้งทุกวัน แต่เปลี่ยนมาเป็นข้าวโอ๊ตต้มกับนมถั่วเหลืองโรยกล้วยหอมกับอัลมอนด์ผ่านไปไม่ถึงเดือน สีหน้าท่านสดใสขึ้น พูดจาชัดเจนขึ้น และยังบอกได้ว่าหลานเรียนอยู่ชั้นไหน
สิ่งที่สำคัญคือการปรุงให้ง่ายและน่ากิน ข้าวโอ๊ตอุ่นๆ กับผลไม้สด ถั่ว หรือโยเกิร์ตไขมันต่ำ ทำให้ได้ทั้งพลังงาน โปรตีน และไขมันดีในมื้อเดียว แถมย่อยง่าย เหมาะกับกระเพาะของผู้สูงวัยที่ทำงานช้าลงตามอายุ
บางคนอาจยังไม่เคยลอง เพราะคิดว่ารสชาติจืดชืด แต่จริงๆ แล้วแค่เติมผลไม้สุกเช่นกล้วย สตรอเบอรี่ หรือพุทราก็ทำให้ข้าวโอ๊ตอร่อยขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ลองเปิดใจดูสักครั้งแล้วคุณอาจติดใจจนอยากกินทุกเช้า ถ้าวันนี้นะคุณยังลังเลว่าจะเริ่มยังไงอะลองหยิบข้าวโอ๊ตซองเล็กๆ จากร้านใกล้บ้าน แล้วต้มง่ายๆกับน้ำหรือนมก็พอ เริ่มจากหนึ่งวันลองเขียนความรู้สึกหลังอาหารเช้าลงในกระดาษดู แล้วคุณจะรู้ว่าสมองตอบสนองได้ดีขึ้นแค่ไหน ฉันเคยคิดว่าปลาเหมาะสำหรับมื้อกลางวันหรือเย็นเท่านั้น แต่พอได้ยินคุณหมอบอกว่า ถ้ากินปลาย่างหรือปลานึ่งในมื้อเช้าจะช่วยให้สมองสดใสขึ้น ฉันก็เริ่มมองปลาใหม่ทันที
ปลาทะเลอย่างแซลมอน ซาร์ดีน หรือทูน่า มีกรดไขมันโอเมก้า สาม สูง ซึ่งช่วยลดการอักเสบในสมอง และส่งเสริมการทำงานของเซลล์ประสาท โดยเฉพาะ ดี ห้า ที่ช่วยให้เซลล์สื่อสารกันได้ดีขึ้น ส่งผลโดยตรงต่อความจำและสมาธิในแต่ละวัน
มีลุงคนหนึ่งในชุมชนของฉัน เคยบ่นว่าเช้าๆมักสับสนว่าลูกคนไหนโทรมา หรือว่าวางรีโมทไว้ตรงไหน หลานสาวเลยทำปลานึ่งกับข้าวกล้องให้กินทุกเช้า ผ่านไปแค่สามอาทิตย์ ลุงเริ่มเล่าเรื่องได้เป็นลำดับ และจำสิ่งที่ลูกหลานพูดไว้ได้แม่นยำ
ปลาที่ใช้ไม่จำเป็นต้องแพง ปลาทู ปลานิล หรือปลากระพงก็ได้ เพียงแต่เน้นการปรุงแบบนึ่งหรือต้ม หลีกเลี่ยงการทอด แล้วอาจเพิ่มผักลวกหรือซุปเต้าหู้เล็กน้อย ก็จะได้มื้อเช้าที่อร่อยและบำรุงสมองไปพร้อมกัน
ตอนแรกฉันเองก็ไม่คุ้นกับการกินปลาตอนเช้า แต่พอลองครั้งแรกกลับรู้สึกอิ่มสบายท้อง ไม่หนักไม่มึนหัว แถมยังรู้สึกมีสมาธิมากขึ้น ตอนอ่านหนังสือหรือล้างจาน มันเหมือนสมองเราถูกปลุกอย่างนุ่มนวล ลองดูนะ พรุ่งนี้แค่ลองทำปลาย่างหรือปลานึ่งง่ายๆกับข้าวสักถ้วยไม่ต้องเยอะ แล้วดูว่าวันนั้นคุณจำเรื่องรอบตัวได้ดีขึ้นแค่ไหนแค่ปรับเล็กน้อยในตอนเช้า อาจเปลี่ยนทั้งวันของคุณให้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนอาจคิดว่าถั่วกับธัญพืชเหมาะเป็นของว่างหรือของกินเล่นมากกว่าอาหารเช้า แต่จริงๆแล้ว ถ้ารู้จักจับคู่ให้ดี สิ่งเหล่านี้คือพลังงานชั้นดีที่สมองของผู้สูงวัยต้องการ
ถั่ว เช่น อัลมอนด์ วอลนัท และเมล็ดฟักทอง มีไขมันดี วิตามินอี และแมกนีเซียม ซึ่งช่วยปกป้องสมองจากความเสื่อม วิตามินอีโดยเฉพาะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์สมอง และลดความเสี่ยงของอัลไซเมอร์ในระยะยาว
ฉันมีเพื่อนรุ่นน้าคนหนึ่งอายุ หกสิบห้า เคยบ่นว่าตอนเช้าหลังตื่นรู้สึกงงตื่นพูดช้ากว่าปกติลูกชายเลยแนะนำให้กินซีเรียลธัญพืชไม่ขัดสี โรยถั่วอัลมอนด์และงาดำใส่นมถั่วเหลืองแทนน้ำตาล ผ่านไปสองสัปดาห์หน้ากลับมาพูดเร็วและแม่นขึ้นจนทุกคนแปลกใจ
ความลับอยู่ที่ความต่อเนื่อง ถ้าร่างกายได้รับสารอาหารเหล่านี้เป็นประจำทุกเช้า สมองจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยา ถ้าไม่สะดวกกินสด ก็อาจอบถั่วไว้ล่วงหน้า แล้วโรยในโยเกิร์ตหรือข้าวโอ๊ตก็ได้
ฉันเองก็เริ่มเปลี่ยนมาเคี้ยวอัลมอนด์ สองสาม เม็ดหลังอาหารเช้า รู้สึกได้ว่าสมองตื่นเร็วขึ้น ความคิดก็ลื่นไหลขึ้นแบบที่ไม่ต้องดื่มกาแฟเหมือนเมื่อก่อน มันเรียบง่ายแต่มีพลังมากกว่าที่คิด ลองเริ่มพรุ่งนี้เลยแค่เตรียมถั่วอบไม่ใส่เกลือไว้ข้างเตียงหรือข้างครัวตื่นมาก็กำสักหนึ่งกำมือ แล้วกินหลังอาหารเช้าสมองคุณอาจขอบคุณคุณแบบเงียบๆก็ได้นะ หลายคนกลัวน้ำตาลจากผลไม้แต่ความจริงแล้ว ถ้าเลือกให้ถูกเวลาและชนิดผลไม้สด คือของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง โดยเฉพาะตอนเช้า เมื่อร่างกายยังตื่นไม่เต็มที่
ผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงและน้ำตาลธรรมชาติต่ำ เช่น แอปเปิ้ล บลูเบอร์รี่ กล้วยหอม หรือฝรั่ง จะช่วยเติมกลูโคสให้สมองอย่างพอดี โดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลเหวี่ยงขึ้นลงเร็ว นอกจากนี้ผลไม้ยังมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยชะลอการเสื่อมของสมองในระยะยาว
ฉันจำได้ว่าเคยเจอคุณยายคนหนึ่งที่ชอบกินผลไม้แปรรูป เช่น มะม่วงกวน หรือผลไม้ดองทุกเช้า จนลูกหลานต้องขอร้องให้เปลี่ยนเป็นฝรั่งกับสตรอเบอรี่สด ผลคือจากที่เคยนั่งเงียบๆไม่ค่อยพูด ยายกลับมาหัวเราะพูดเยอะขึ้น และจำชื่อหลานได้ครบทุกคนในงานวันเกิด
สิ่งสำคัญคือหลีกเลี่ยงผลไม้เชื่อม หรือน้ำผลไม้ที่เติมน้ำตาล ควรเลือกกินผลไม้สดจริงๆ วันละ หนึ่งถึงสอง อย่าง แทนของหวาน หรือขนมตอนเช้าจะช่วยให้สมองทำงานดีขึ้น โดยไม่เพิ่มภาระให้ร่างกาย
ฉันเองก็เริ่มพกแอปเปิลเขียว ติดกระเป๋าทุกเช้า แค่กัดคำแรก สมองก็รู้สึกเหมือนได้เปิดสวิตช์ความคิดขึ้นมา มันง่ายมาก แต่กลับให้ผลที่ชัดเจนกว่าที่คิด ถ้าคุณไม่ชอบผลไม้เปรี้ยว ลองเริ่มจากกล้วยหอมสุกหรือแอปเปิลก็ได้ ตื่นมาปอกเปลือก กินก่อนข้าวเช้าสัก สิบห้า นาที แล้วสังเกตดูว่าสมองคุณในวันนั้นทำงานอย่างไรบ้าง ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้ว หลายคนอาจจะรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วแค่ปรับมื้อเช้านิดเดียวก็ช่วยให้สมองทำงานดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาแพงๆ หรืออาหารเสริมเยอะๆเลย ลองเริ่มจากวันพรุ่งนี้ เลือกแค่อาหารเช้าหนึ่งอย่างจาก ห้า อย่างที่คุณรู้สึกว่าเริ่มได้ง่ายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มข้าวโอ๊ตหรือผลไม้สด แล้วทำต่อเนื่องสักหนึ่งสัปดาห์ หลังจากนั้นลองสังเกตตัวเองดูสิว่า สมองคุณตอบสนองเร็วขึ้นไหม คุณจำเรื่องเมื่อวานได้แม่นขึ้นไหม หรือคุณมีพลังในการคุยกับลูกหลานมากขึ้นไหม ถ้าคุณรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่าลืมบอกคนรอบตัว แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้ลองเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ในตอนเช้า เพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว สุขภาพสมองไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันเริ่มต้นได้จากคำว่าเลือกในแต่ละมื้อของเรา สมองก็เหมือนแสงแดดยามเช้า ถ้าได้รับสิ่งดีๆ สม่ำเสมอ มันจะส่องสว่าง นุ่มนวลและอบอุ่น อย่ารอให้ความทรงจำเริ่มจางหาย ก่อนจะหันกลับมาใส่ใจ เริ่มต้นใหม่ได้ทุกเช้า แค่เลือกสิ่งที่สมองคุณรัก และถ้าเช้านี้คุณเลือกแล้ว สมองของคุณจะตอบแทนด้วยรอยยิ้มที่ยังจำชื่อคนข้างๆ ได้เสมอ ความจำดี เริ่มที่มื้อเช้า ไม่ใช่ที่อายุ